สอนให้แบบการใช้ชีวิตปกติไม่ได้สอน่ให้งมงายหรืออะไรขนาดนั้น
อืมใช ใช
แต่พอเรามาทำปุ๊บความสบายใจของเราอะเพิ่มความมั่นใจในการทำธุรกิจอันเนี้ยครับ
่ อืม ใช่ใช่
พี่ดูนะ
สวดมนต์ทุกวันเลย
เป็นปี ใส่เปื่อยยัง
สายมูก็ความรู้
ชื่อซีออนนะ
ใช่ชื่อซีออนใช่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วนี่มีขวดมาให้ดูไหม
มีอยู่หลังรถมีครับ แล้วพอมาเจอพระอาจารย์ที่ได้ใหม่ ก็มาเสริมเรื่อยๆปรากฏตอนนี้ยอดขายก็โตโอ๊ตอย่างก้าวกระโดดเราก็เลยว่า เราก็เลยอยากมาทำบุญพระอาจารย์แล้วก็ชวนเพื่อนมา ชวนเพื่อนมาตอนแรก
แล้วติดใจนี่สั่งที่ไหนอะครับ
สั่งในเพจได้ครับ
เพจนี้เลย
แล้วก็ ใช่ครับ
น้ำปลาร้าปรุงรสเนี่ยเหรอเพจชื่ออะไรฮะ
ซีออนเลยครับ
ซีออน
มีวางที่ร้านคีโตทั่วประเทศเลย
น้ำ
ถ้าเป็นเมืองนอกก็คือริชาร์ดเกียร์แหละ เอาจริง
ถูกคนแล้ว
สีขาว
ถูกมาถูกคนแล้ว
นี่เจอมาถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
สัพสังฆานุภาเวนะสถาสติพระวันตุเต ทองห้ามกระพริบตา
เฮ้ย
บอกแล้วว่าปุ๋ยของเล่น
โอ้สุดยอดครับ
เนาะ ก็บอกแล้ว